สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังเรื่องสั้น แอนนากับ เอ ไอ นะคะ ซึ่งเป็นการร่วมกันแต่งระหว่างแอนกับ เอ ไอ นะคะ ขอฝากผลงานของแอนด้วยนะคะเพื่อนๆ เรื่องแรกเลยค่ะ มนต์รักข้ามขอบฟ้าสู่รักนิรันดร์ที่เชียงใหม่ เรามารับฟังด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนแรกค่ะ ตอนแอนนาสาวนักการตลาด เชิญผู้ฟังเข้ารับฟังด้วยกันเลยนะคะ แสงทองบนดอยสุเทพ แอนนากับความฝันแห่งล้านนา สายลมยามเช้าพัดเอื่อย แอนนา นักการตลาดสาวแห่ง บี เค เค Realty ยืนรับลมบนระเบียงพูลวิลล่าหรูใจกลางเชียงใหม่ ดวงตาคู่สวยทอดมองไปยังขุนเขาเขียวขจีของยอดดอยสุเทพ ที่ทอดยาวเป็นฉากหลัง มีเจดีย์สีทองอร่าม โดดเด่นอยู่ไกลๆ เธอยิ้มให้กับความงามที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้เป็นวันสำคัญ แอนนามีนัดนำเสนอโครงการบ้านหรู ล้านนาพาราไดซ์ให้กับลูกค้ารายใหญ่จากกรุงเทพ ซึ่งเธอเปลี่ยนจากชุดสูททำงานที่คุ้นเคยในเมืองกรุง มาเป็นชุดผ้าไทยประยุกต์สีฟ้าคราม ลวดลายงดงามที่ซ้อนถึงเสน่ห์ของล้านนาไปอย่างลงตัว เส้นผมสีเข้มถูกรวบครึ่ง เผยให้เห็นใบหน้า สวยหวานที่แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางโทนชมพูพีชเบาๆ และเมื่อลูกค้ามาถึง แอนนา เธอต้อนรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น และท่วงท่าที่สง่างาม เธอพาชมพูลวิลล่าแต่ละหลังแต่ละหลังอย่างคล่องแคล่ว อธิบายรายละเอียดทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับกลิ่นอายล้านนาได้อย่างลงตัว ไปจนถึงวัสดุพรีเมียมที่คัดสรรมาอย่างดี เธอยังใช้แท็บเล็ตคู่ใจฉายภาพเสมือนเสมือนของจริงบรรยากาศยามค่ำคืน ที่สระว่ายน้ำสะท้อนแสงแห่งดวงดาว และห้องรับแขกที่เปิดรับวิวดอยสุเทพได้อย่างเต็มตา ว้าว ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้านนะคะคุณลูกค้า แต่ที่นี่คือการลงทุนในความสุข และคุณภาพชีวิตที่คุณจะได้สัมผัสกับเสน่ห์ของธรรมชาติและวัฒนธรรมล้านนาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แอนนาเธออธิบายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล แต่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ลูกค้าพยักหน้า ด้วยความประทับใจ ท่ามกลางบทสนทนา แอนนาไม่แค่ขายบ้าน เธอกำลังขายความฝันให้กับลูกค้า เธอมองเห็นภาพครอบครัวครอบครัวหนึ่ง กำลังมีความสุขกับบ้านหลังนี้ ลูกค้ามองเห็นภาพตัวเองกำลังนั่งจิบกาแฟยามเช้า ที่ริมสระว่ายน้ำ โดยมีดอยสุเทพเป็นพยาน หลังจากการนำเสนอสิ้นสุดลง ลูกค้าตัดสินใจจองบ้านในทันที แอนนาเธอยิ้มกว้างด้วยความปิติ ไม่ใช่แค่เพราะยอดขายที่ทำได้ แต่เป็นเพราะเธอช่วยเติมเต็มความฝันของใครบางคน ในขณะเดียวกัน เธอก็กำลังเติมเต็มความฝันของตัวเองด้วยเช่นกัน และในเย็นวันนั้น แอนนาเธอยืนอยู่บนระเบียงพูลวิลล่าอีกครั้ง แสงอาทิตย์ยามอัสดงกำลังทอแสงสีทองอ่อนๆ ลงบนยอดดอยสุเทพ ดวงตาของแอนนาประกายแห่งความหวังและความสุข เธอรู้ว่าเชียงใหม่ไม่ได้เป็นแค่ตลาดใหม่สำหรับการทำงาน แต่เป็นสถานที่เธอได้ค้นพบมิติใหม่จากชีวิตและความงามที่แท้จริง จากนักการตลาดสาวผู้คล่องแคล่วในเมืองกรุง สู่สาวงามแห่งล้านนาผู้เปี่ยมด้วยเสน่ห์และความสามารถ แอนนาเธอได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เธอก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และนำเสนอความสุขให้กับผู้คนได้เสมอ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของแอนนา ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคะ ยังมีตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ